เรื่องราวของเด็กหนุ่มคนหนึ่งนะครับที่จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย และเริ่มสำรวจธุรกิจอินเทอร์เน็ตอยู่สักพัก ด้วยความที่เป็นคนที่มีไหวพริบ เขาเองเนี่ยรู้สึกอึดอัดกับการทำงานเป็นลูกจ้างอย่างรวดเร็วนะครับและเกิดแรงผลักดันอย่างแรงกล้าที่จะเริ่มธุรกิจของตัวเอง เขาได้ทำอะไรบางอย่างที่ชาญฉลาดกับซอฟต์แวร์ และผลงานของเขาเนี่ยก็กลายเป็นที่นิยมในชั่วข้ามคืน และณจุดสูงสุดแห่งความสำเร็จเขากลับตัดสินใจขายกิจการ ซึ่งด้วยเงินมากมายเกินกว่าที่จะจินตนาการได้นะครับ เขาก็ได้เริ่มธุรกิจที่สองของเขา นั่นก็คือการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะในชื่อแบรนด์ XPeng Podcast อี พี นี้จะมาชวนคุยเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับของแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนแบรนด์หนึ่งที่กล้าลุกขึ้นมาท้าชนโดยตรงกับ Tesla ของอีลอน มัสก์นะครับ เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดนทราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่เล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้จะมาชวนคุยเกี่ยวกับชายคนหนึ่งนะครับมีประวัติที่น่าสนใจมากๆนะครับเขาเป็นคนที่กล้าสร้างแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าและโฟกัสมาที่การท้าชน Tesla ของอีลอน มัสก์โดยตรงนะครับแบรนด์แบรนด์นั้นก็คือ XPeng นะครับโดย He Xiaopeng He Xiaopeng เกิดเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดที่เมืองหวงฉีมณฑลหูเป่ยในจีนตอนกลางนะครับซึ่งเป็นที่ที่เขาได้ใช้ชีวิตภายในวัยเด็ก เขาได้เข้าศึกษาที่ South China University of Technology นะครับและจบปริญญาตรีสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับหลังจากเรียนจบเนี่ยเหอก็ได้งานที่ Asia Info Technology นะครับโดยเป็นรัฐวิสาหกิจที่เป็นผู้นำในการพัฒนาอินเทอร์เน็ตของจีนนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนของเหอเองที่เรียนจบจากคลาสเดียวกันก็ไม่ค่อยอยากเข้าไปทำงานที่แห่งนี้มากนักนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะมองไปที่บริษัทเอกชนเป็นหลัก แต่ก็ต้องบอกว่าเหอเนี่ยมีเป้าหมายชัดเจนในชีวิตเป็นอย่างมากนะครับเขาต้องการบรรลุอิสรภาพทางการเงินก่อนอายุ สี่สิบ ปี แม้ว่าเขาจะได้รับหุ้นมูลค่า สามหมื่น ดอลลาร์นะครับเมื่อ Asia Info เข้าตลาดหลักทรัพย์แต่เขาก็คิดอย่างดีแล้วนะครับว่าบริษัทแห่งนี้ไม่น่าจะใช่บริษัทที่ทำให้เขาบรรลุเป้าหมายนั้นได้ ที่ Asia Info เนี่ยเหอทำงานร่วมกับโปรแกรมเมอร์ที่มีความสามารถคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าเหลียงเจี๋ยพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยรับผิดชอบการสร้างระบบอีเมลขนาดยักษ์นะครับในปี สองพันสี่ เนี่ยเหอและเจี๋ยก็ลาออกจาก Asia Info นะครับและเริ่มก่อตั้งบริษัทของพวกเขาเองพวกเขาตั้งชื่อมันว่า ยู ซี Web ในช่วงนั้นเนี่ยเหอสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยีที่มีแนวคิดคล้ายกันมากมายเช่นติงเลยที่เป็นเจ้าของ NetEase และเหลยจุนนะครับเจ้าของบริษัทเสี่ยวมี่ในปัจจุบันนั่นเองนะครับกลุ่มคนเหล่านี้เองเนี่ยได้สร้างบริษัทยักษ์ใหญ่มากมายโดยเฉพาะในแวดวงอินเทอร์เน็ตนะครับและมักจะคอยช่วยเหลือและสนับสนุนกันเมื่อต้องเผชิญกับปัญหาหรือความท้าทายใหม่ๆโดยตัวของเหอและเจียเองเนี่ยมุ่งเน้นไปที่การสร้างแอปพลิเคชันบนมือถือนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันยังเป็นช่วงเริ่มต้นนะครับผลิตภัณฑ์หลักของ ยู ซี Web ก็คือเว็บเบราว์เซอร์และบริการอีเมลนะครับ ต่อมาก็ขยายไปสู่เกมและการค้นหานะครับ มันทำให้ ยู ซี Web เนี่ยได้กลายเป็นเบราว์เซอร์มือถือที่นิยมที่สุดในจีนอย่างรวดเร็วนะครับ ความสำเร็จนี้เนี่ยดึงดูดความสนใจจากคู่แข่งนะครับ และในปี สองพันสิบสี่ พวกเขาก็ขายบริษัทให้กับยักษ์ใหญ่อย่างอาลีบาบาด้วยมูลค่า สี่พันสามร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ ในตอนนั้นพวกเขามีอายุเพียงแค่ สามสิบเจ็ด ปีเท่านั้นนะครับ เหอเสี่ยวเผิงบรรลุเป้าหมายของเขาเร็วกว่ากำหนดถึง สาม ปีนะครับโดยทั้งเหอและเจียเนี่ยก็ยังคงทำงานต่ออยู่กับอาลีบาบานะครับ ซึ่งเจียเองเนี่ยรับตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคของแผนก ยู ซี Web ในขณะที่เหอเนี่ยเริ่มต้นในตำแหน่งผู้อำนวยการอาลีบาบาโมบายและต่อมาได้รับมอบหมายให้ดูแลแผนกเกมเพิ่มเติมนะครับ และในช่วงไม่กี่ปีถัดมานั่นเองนะครับ เหอเป็นหนึ่งในชาวจีนกลุ่มแรกๆนะครับที่ได้รับรถยนต์ Tesla ที่สั่งซื้อมานะครับ เขาเองเนี่ยประทับใจในรถคันนี้เป็นอย่างมาก เขาเสนอให้อาลีบาบาเนี่ยพัฒนารถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะนะครับ แต่กลับกลายเป็นว่าข้อเสนอของเขาเนี่ยถูกปฏิเสธนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าสำหรับเหอเขาเองเนี่ยได้เห็นอนาคตของการเดินทาง และตัวเขาเองเนี่ยตื่นเต้นอย่างมากนะครับที่ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของมัน แต่ด้วยความที่ตัวของเหอเสี่ยวเผิงเองเนี่ยไม่ใช่วิศวกรยานยนต์นะครับ เขาเป็นวิศวกรทางด้านคอมพิวเตอร์ เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถที่จะออกแบบรถยนต์ได้ด้วยตนเอง แต่ด้วย connection ของเขานะครับ เขาได้ไปเจอวิศวกรยานยนต์สองคนที่มีประสบการณ์ และมีความทะเยอทะยานที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ ทั้งเซี่ยเหิงและเหอเทานะครับ ซึ่งเป็นพนักงานของกวางโจวออโตโมบิลนะครับ หรือ จี เอ ซี ในแผนกพลังงานใหม่นะครับ เซี่ยเหิงเองเนี่ยเป็นวิศวกรอาวุโส และเคยมีส่วนร่วมในการสร้างแบรนด์ทัมชิของ จี เอ ซี นะครับ ส่วนเหอเทาเองเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระบบควบคุมยานพาหนะ และกำลังทำงานเกี่ยวกับรถยนต์ไร้คนขับอยู่นะครับ ก็ต้องบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยต่างตื่นเต้นกับแนวคิดการสร้างรถ Tesla ของจีนนะครับ และได้ลาออกจาก จี เอ ซี ทั้งสามก็ร่วมกันก่อตั้งบริษัทใหม่ในเดือนมกราคมปี สองพันสิบห้า นะครับ ซึ่งก็คือเสี่ยวเผิงมอเตอร์หรือว่า XPeng มอเตอร์นั่นเองบทบาททั้งสามคนเนี่ยมีความชัดเจนมากๆนะครับ เซี่ยเหิงและเหอเทาเนี่ยเริ่มออกแบบรถยนต์ XPeng คันแรก ในขณะที่เหอเสี่ยวเผิงเนี่ยดูแลเรื่องการหาเงินทุนนะครับ เซี่ยเหิงได้สรรหาวิศวกรที่มีความสามารถมากมายทั้งจากอุตสาหกรรมยานยนต์และในภาคเทคโนโลยีนะครับ โดยภาพร่างของการออกแบบแรกเนี่ยปรากฏขึ้นในเดือนกันยายนปี สองพันสิบหก นะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยเรียกว่า XPeng Beta นะครับ โดยเน้นคุณสมบัติอัจฉริยะด้วยการเชื่อมต่อมือถือและชุดเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่บนหลังคารถนะครับ หนึ่งปีต่อมาเนี่ยการผลิตก็เริ่มต้นขึ้นนะครับ รถยนต์ สิบห้า คันของรุ่นที่เรียกว่า Identity X เนี่ยถูกมอบให้กับนักลงทุนรายแรกๆ ในขณะเดียวกัน เหอเสี่ยวเผิงเองเนี่ยก็ยังยุ่งอยู่กับการพบปะผู้คนมากมาย ทั้งในวงการธุรกิจการเงินนะครับ โดยตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ถึงปี สองพันสิบเก้า เนี่ย XPeng ผ่านการระดมทุนมาหลายรอบนะครับ และเหอเองเนี่ยก็สามารถดึงดูดบริษัทชื่อดังหลายแห่ง เพื่อนของเขาที่อาลีบาบาเนี่ยเข้ามาถือหุ้นเป็นจำนวนมากนะครับ รวมทั้งเหลยจุนผู้ก่อตั้งเสี่ยวมี่ และฟ็อกคอนผู้ผลิต iPhone ก็ลงทุนในบริษัทด้วยนะครับ นอกจากบริษัทยักษ์ใหญ่ในวงการเทคโนโลยีแล้วเนี่ย เหอก็ยังได้ไปดึงดูดเงินทุนจากนักลงทุน Venture Capital มากมายนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่เป้าหมายหลักของเหอก็คือการพา XPeng เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ระหว่างประเทศในปี สองพันสิบเก้า หรือปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งสุดท้ายเขาก็สามารถทำได้สำเร็จนะครับ มีการทำ ไอ พี โอ และได้รับแรงหนุนจากการที่ราคาหุ้น Tesla เนี่ยพุ่งสูงขึ้นในช่วงฤดูร้อนปี สองพันยี่สิบ นะครับ XPeng เนี่ยระดมทุนได้ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์จากการทำ ไอ พี โอ นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยมันต้องใช้เงินทุนที่สูงมากๆนะครับ ตัวอย่าง Tesla เนี่ยเราก็เคยได้เห็นบทเรียนมาแล้วนะครับ เกือบจะล้มละลายไปแล้วด้วยซ้ำนะครับสำหรับ Tesla แต่สามารถกู้วิกฤตกลับมาได้ XPeng เองเนี่ยก็มีการทำ ไอ พี โอ ครั้งที่สองนะครับในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง โดยจดทะเบียนคู่ขนานเสร็จสิ้นในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในขณะที่การส่งมอบรุ่นสุดท้ายของ XPeng Beta แล้วก็ Identity X เริ่มขึ้นในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบแปด นะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยมีชื่อว่า จี สาม ย่อมาจาก Geek สาม นะครับ ซึ่งเป็นชื่อที่ชนะการโหวตในโซเชียลมีเดีย จี สาม เนี่ยเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัดนะครับ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในตอนนั้น จี สาม ใช้แพลตฟอร์มที่เรียกว่า David นะครับ โดยมีแบตเตอรี่ ซี เอ ที แอล รถขับเคลื่อนล้อหน้ามอเตอร์เดี่ยว และมีแบตเตอรี่ให้เลือกหลายขนาดนะครับ ด้วยระยะทางวิ่ง สามร้อยหกสิบห้า ถึง ห้าร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ต้องบอกว่า จี สาม เนี่ยเป็นรถที่สามารถแข่งขันกับคู่แข่งได้นะครับ และมีการพัฒนารุ่นโมเดลนี้อย่างต่อเนื่อง รุ่นที่ระยะทางวิ่ง สามร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรเนี่ยก็ถูกแทนที่ด้วยรุ่น สี่ร้อย กิโลเมตรในปี สองพันสิบเก้า และรุ่น สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรในปี สองพันยี่สิบ จี สาม มาพร้อมกับ X-Pilot เวอร์ชันแรกนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการขับขี่อัตโนมัติของ XPeng ซึ่งเรียกได้ว่าโคลนกันมาจาก Tesla เลยก็ว่าได้นะครับ ด้วยฟีเจอร์ต่างๆ เช่นการจอดอัตโนมัติ ซึ่งในเวอร์ชันซอฟต์แวร์เวอร์ชันแรกเองเนี่ยก็มีระบบอัตโนมัติที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ แต่ว่า XPeng ก็พัฒนาซอฟต์แวร์ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สามารถอัปเดตผ่านออนไลน์ได้ จนสุดท้ายเนี่ยสามารถทำให้ฟังก์ชันการทำงานอัตโนมัติของรถเนี่ยพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ตามกาลเวลานะครับ และในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ในเดือนเมษายนปี สองพันสิบเก้า XPeng ได้เปิดตัวรถรุ่นที่สอง ก็คือ พี เจ็ด นะครับ ซึ่งเป็นรถซีดานขนาดใหญ่ที่มาท้าชน Tesla Model สาม โดยตรงนะครับ พี เจ็ด เนี่ยถูกสร้างบนแพลตฟอร์มใหม่ที่มีชื่อว่า Edward นะครับมีความล้ำสมัยกว่า มีระบบการสั่นสะเทือนอิสระรอบคัน และมีพื้นที่สำหรับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่กว่านะครับ โดยรุ่น Extended Long Range เองเนี่ยสามารถวิ่งได้ เจ็ดร้อย กิโลเมตรนะครับ ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และรุ่น Performance ที่มีมอเตอร์คู่เนี่ย XPeng ก็ได้มีการอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ของ X-Pilot ที่สามารถขับขี่อัตโนมัติในระดับ สาม ได้นะครับ รวมถึงมีการสร้างรถที่มีความแหวกแนว เช่น XPeng ได้เปิดตัว พี เจ็ด Wing ในปี สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น พี เจ็ด แต่มีประตูแบบปีกนก และไม่ใช่เป็น concept car เพียงเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามีการวางจำหน่ายขายจริงในปีนั้น และมันมีความท้าทายที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นกับ XPeng ด้วยนะครับ เพราะว่าในการผลิตและจัดจำหน่ายรถยนต์ในประเทศจีนเนี่ยผู้ผลิตรถยนต์จำเป็นต้องมีใบอนุญาตอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลกลางนะครับ หลังจากที่ได้มีการออกใบอนุญาตประมาณ สิบห้า ใบสำหรับผู้ผลิตยานยนต์พลังงานใหม่ ในปี สองพันสิบหก เนี่ยรัฐบาลก็หยุดออกใบอนุญาตใหม่ นั่นทำให้เกิดปัญหานะครับสำหรับผู้ผลิตรถยนต์รายใหม่ๆ มันมีวิธีการแก้ปัญหาอยู่สองอย่างก็คือการอาศัยใบอนุญาตของผู้อื่น หรือการเข้าซื้อกิจการของผู้ผลิตที่มีใบอนุญาตนะครับ ซึ่ง XPeng เองเนี่ยก็ทำทั้งสองวิธีนะครับ โดยตอนที่รุ่น จี สาม มีแผนที่จะเข้าสู่การผลิตนะครับ โรงงานของ XPeng เองเนี่ยก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับทาง XPeng จึงหันไปใช้การจ้างผลิตและเลือกบริษัทหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Hema Automobile นะครับซึ่งเป็นแบรนด์เล็กๆที่มีสำนักงานใหญ่ในมณฑล ไหหนานผลิตรถยนต์นั่งส่วนบุคคลผ่านกิจการร่วมค้ากับ เอฟ เอ ดับเบิลยู นะครับและผลิตรถเพื่อการพาณิชย์ขนาดเล็กในโรงงานของตนเองในเจิ้งโจวนะครับ สุดท้ายเนี่ยรุ่น จี สาม เองเนี่ยก็ถูกประกอบขึ้นในโรงงานที่เจิ้งโจวไฮมาเองเนี่ยเคยเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ถูกคู่แข่งมาแย่งส่วนแบ่งการตลาดไปนะครับบริษัทเผชิญกับปัญหาทางการเงินและไม่ได้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาพวกเขาก็ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดนะครับในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ ระหว่างการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยไฮมาเองเนี่ยก็หยุดการผลิตรถยนต์แบรนด์ของตัวเองชั่วคราวและ จี สาม ก็เป็นผลิตภัณฑ์เดียวที่พวกเขาได้ผลิตนะครับนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาการผลิตของไฮมาเองเนี่ยก็ได้กลับมาดำเนินอีกครั้งแต่ว่าอยู่ในระดับที่ต่ำมากๆนะครับฝั่งของ XPeng เนี่ยเริ่มสร้างโรงงานอัจฉริยะของตัวเองที่มีกำลังการผลิตปีละ หนึ่งแสน คันตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับโรงงานนี้เนี่ยสร้างขึ้นในเมืองเจ้าชิงนะครับไม่ไกลจากเมืองกวางโจวโรงงานเสร็จในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ โดยพร้อมที่จะผลิตรถยนต์ซีดาน พี เจ็ด แต่ด้วยการที่ XPeng ยังไม่ได้รับใบอนุญาตนะครับพวกเขาจึงได้เข้าซื้อกิจการผู้ผลิตรถกระบะที่มีชื่อว่า โฟร์เดย์ นะครับในเมืองฝอซานที่อยู่ใกล้เคียงนะครับโรงงาน โฟร์เดย์ เนี่ยเริ่มต้นเป็นโรงงานปั๊มขึ้นรูปสำหรับหนานจิงออโตโมบิลในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และในช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยก็มีการประกอบรถยนต์ทั้งคันนะครับแต่โรงงานเนี่ยถูกแยกออกมาเป็นบริษัทอิสระนะครับเมื่อหนานจิงออโตโมบิลปรับโครงสร้างองค์กรในปี สองพันหนึ่ง ซึ่งเจ้าของใหม่ก็คือ โฟร์เดย์ นั่นเองนะครับและโรงงานแห่งนี้ก็กลายเป็นโรงงานสำคัญในประวัติศาสตร์อุตสาหกรรมยานยนต์จีนนะครับเพราะว่ามีการสร้างตัวถังรถกระบะให้กับผู้ผลิตรายๆนะครับรวมถึงบริษัทใหญ่ๆอย่าง Great Wall Motor นะครับซึ่งนอกจากเป็นซัพพลายเออร์ในอุตสาหกรรมรถยนต์แล้วเนี่ย โฟร์เดย์ ยังทำตลาดรถกระบะและ เอส ยู วี ภายใต้แบรนด์ของตัวเองด้วยนะครับ XPeng ก็ได้ซื้อกิจการ โฟร์เดย์ ในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบ แม้ว่า สอง บริษัทที่มีเจ้าของต่างกันเนี่ยจะไม่สามารถซื้อขายใบอนุญาตการผลิตได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายพวกเขาสามารถโอนใบอนุญาตระหว่างบริษัทย่อยกับบริษัทแม่ได้นะครับบริษัทแม่เนี่ยสามารถใช้ใบอนุญาตเดียวกันกับบริษัทย่อยหลายแห่งที่เป็นบริษัทลูกของพวกเขาได้ดังนั้น XPeng จึงสามารถใช้ใบอนุญาตของ โฟร์เดย์ สำหรับโรงงานที่ยังสร้างไม่เสร็จได้ซึ่ง XPeng เริ่มก่อสร้างโรงงานที่สองในกวางโจวในช่วงปี สองพันยี่สิบ และโรงงานที่สามในอู่ฮั่น โรงงานอู่ฮั่นเนี่ยเป็นโครงการร่วมกันกับหน่วยงานของเมืองนะครับและจะผลิตรถยนต์รุ่นต่อไปของ XPeng ก็ต้องบอกว่ากลยุทธ์ของ XPeng เนี่ยมันไปไกลมากกว่าแค่รถยนต์นะครับตั้งแต่แรกเริ่มเนี่ย XPeng นำเสนอตัวเองในฐานะบริษัทเทคโนโลยีที่ผลิตรถยนต์นะครับเน้นการพัฒนาเทคโนโลยีการขับขี่อัตโนมัติ พวกเขาพยายามขยายฐานลูกค้าอย่างต่อเนื่องนะครับมีการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีอยู่ตลอดเวลา มีการพัฒนาไปใช้แบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ที่มีราคาถูกกว่าทำให้ราคารถยนต์ลดลงนะครับ สำหรับสิ่งที่มีความแตกต่างของบริษัท XPeng กับบริษัทยานยนต์รายอื่นๆนะครับนั่นก็คือมีอัตราส่วนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานนะครับที่อยู่ในแผนก อาร์ แอนด์ ดี โดยหลายคนเนี่ยทำงานเกี่ยวกับระบบขับขี่อัตโนมัตินะครับซึ่ง XPeng เองเนี่ยกำหนดให้เป็นเทคโนโลยีที่เป็นคอหลักของพวกเขานะครับส่วนในด้านฮาร์ดแวร์เนี่ย XPeng ใช้ชิปและคอมพิวเตอร์ล้ำสมัยของ NVIDIA เป็นหลักนะครับและซอฟต์แวร์ในส่วนของการเรียนรู้แบบอัตโนมัติเนี่ยพวกเขาทำขึ้นเองภายในบริษัทสื่อมวลชนเนี่ยก็ให้การยอมรับพวกเขานะครับว่ามีความสามารถใกล้เคียงกับ Tesla มาก ตัวของเฮอเซียวเพิงเองเนี่ยก็ไม่เคยปิดบังนะครับว่าเขาชื่นชอบ Tesla นะครับเขาเองเนี่ยเปิดเผยหลายครั้งว่า XPeng เองเนี่ยก็ใช้ข้อมูล Open Source ของ Tesla อย่างเต็มที่นะครับ หลายคนก็อาจจะมองอีกมุมนึงนะครับว่ามันอาจจะเป็นแบรนด์ที่ลอกเลียนแบบ Tesla ซึ่งแม้แต่เรื่องของการดีไซน์การออกแบบรถยนต์เองเนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกับแบรนด์ Tesla เป็นอย่างมากนะครับและมันก็มีคดีสำคัญเกิดขึ้นนะครับคดีของเฉากวางจื้ออดีตพนักงานของ Tesla นะครับที่ย้ายมาทำงานที่ XPeng เพื่อพัฒนา XPilot ตัวเขาเองเนี่ยถูกกล่าวหาว่าขโมย source code Autopilot ของ Tesla นะครับเฉาเองเนี่ยปฏิเสธข้อกล่าวหาในตอนแรกนะครับแต่ว่าในภายหลังเนี่ยก็ยอมรับว่าตัวเขาเองเนี่ยได้คัดลอก source code ก่อนที่จะออกจาก Tesla นะครับสุดท้าย Tesla และเฉาเองเนี่ยก็ตกลงยุติคดีนอกศาลในท้ายที่สุดแม้ว่า XPeng ไม่เคยถูกฟ้องอย่างเป็นทางการนะครับแต่ชื่อเสียงของบริษัทก็เสียหายนะครับในปัจจุบันเองเนี่ยตัวของเฉาเองก็ไม่ได้ทำงานกับ XPeng แล้วและผลิตภัณฑ์สุดท้ายที่ถือได้ว่าเห็นภาพชัดนะครับของวิสัยทัศน์ของบริษัท XPeng เองนะครับนั่นก็คือ เอ็กซ์ ทู นะครับที่เป็นยานพาหนะไฟฟ้าที่สามารถขึ้นลงในแนวดิ่งได้นะครับมันเป็นโครงการส่วนตัวของ He Xiaopeng นะครับบริษัทย่อยของ XPeng ที่รับผิดชอบ เอ็กซ์ ทู เนี่ยมีเหอเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับโดย XPeng เองเนี่ยก็มีความซีเรียสมากๆนะครับกับยานพาหนะชนิดนี้พวกเขามองเห็นตลาดแท็กซี่ระดับพรีเมียมในเมืองเป็นเป้าหมายหลักสำหรับยานพาหนะนี้นะครับและสามารถต่อยอดจากผลิตภัณฑ์ที่วิ่งบนท้องถนนอย่างรถยนต์นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับเราจะเห็นได้ว่า XPeng เองเนี่ยเป็นบริษัทที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและทุ่มเทให้กับการพัฒนาเทคโนโลยีการขับเคลื่อนแบบอัจฉริยะ เฮอเสี่ยวเผิงเองเนี่ยก็ไม่ได้โฟกัสอยู่เพียงแค่รถยนต์เพียงเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ยโอ้โหมันยิ่งคล้ายกับอีลอน มัสก์มากๆนะครับเพราะว่าอีลอน มัสก์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามีหลากหลายธุรกิจมากๆนะครับและเป็น vision ที่เป็นเทรนด์อนาคตของโลกเราแทบจะทั้งสิ้นนะครับดูเหมือนว่าสองบริษัทนี้เนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกันในหลายๆอย่างนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ย Tesla ก็ยังนำห่าง XPeng อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่าบริษัทยานยนต์จีนแห่งนี้เนี่ยจะสามารถก้าวข้ามและนำหน้า Tesla ได้หรือไม่ในยุคอนาคตนะครับตอนนี้พวกเขากำลังขยายกิจการไปทั่วทุกมุมโลกนะครับเราอาจจะเห็นรถยนต์ของพวกเขาไปในหลายๆแห่งทั้งในยุโรปอเมริกาหรือในประเทศไทยเราเองเนี่ยก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับสุดท้ายก็อยากให้จำชื่อแบรนด์ XPeng ไว้นะครับเพราะแบรนด์นี้เนี่ยอาจจะเป็นชื่อที่คุ้นเคยในวงการยานยนต์ในทศวรรษหน้านั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ XPeng ใน อี พี นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ